วันนี้บอลใหญ่เด็กอ้วน เอาแต่คุยคุณครูโกรธเลยให้ยืนกระต่ายขาเดียว10 นาทีเพื่อนเพื่อนหัวเราะกันใหญ่เลยได้ยืนขาเดียวทั้งห้องเซ็งเป็ด
อืม
ส่วนเอิร์ธวิ่งชนประตูห้องหัวน็อกพื้นไปฟื้นที่โรงพยาบาล เอิร์ธเป็นปยอ ปัญญาอ่อน วันนี้มีแต่เรื่อง เด็กป.4 นี่ตลกดีเหมือนกัน
นี่เธอหนูมดเธอไปแอบอ่านเนี่ยนะบันทึกของหลานๆเนี่ยเดี๋ยวก็บ้านแตกหรอก
ฮะ อุ้ยพี่ตั้มไม่มีหรอกหลานมดเนี่ยนะไม่มีความลับกับมดเลยพี่วันๆเนี่ยนะชอบมาเล่าเรื่องแบบเท่ๆเรื่องวีรกรรมที่โรงเรียนน่ะ
อืม หรอ เออ เออ
อุ้ยเอามาเล่าตลอดแต่นี่พี่มดสงสัยเรื่องนึงอะ
ครับ
ว่าเด็กๆเนี่ยที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ยทำไมถึงได้เรียนโรงเรียนเดียวกันกับเด็กปกติอะพี่
อืม เออเนาะแล้วเขาจะเรียนทันกันไหมเนาะพี่ว่าสงสัยเป็นอย่างนี้มั้งน้องๆพิเศษเนี่ยเขาคงมาเปิดโลกทัศน์มากกว่ามั้งคงไม่ต้องไปหวังการเรียนอะไรมากมายกับเขาหรอกพี่ว่า
หล่อพี่ตั้มแต่มดว่ามันจะทำให้เด็กคนอื่นๆเสียสมาธิไหม
อืม อืม
ไม่คือที่พูดอย่างนี้ไม่ได้แอนตี้น้องนะแต่ว่าสงสารไงพี่คือเขาเนี่ยจะอยู่ในโลกที่ไม่มีใครเข้าใจเขาแล้วเขาก็ไม่เข้าใจคนอื่นด้วยอ่ะมันยากเหมือนกันนะพี่ตั้ม
อืม อืม พี่คิดดูนะก็น่าสงสารคุณพ่อคุณแม่นะคงใจสลายนะมดเวลาที่แบบมารู้ว่าลูกเนี่ยไม่ผิดเกิดผิดปกติขึ้นมานะอืมเอางี้ดีกว่าพี่ว่าคุยกันแล้วเนี่ยเราสองคนน่าจะไปเรียนหมอไหมคุยกันแต่เรื่องโรคคุยกันแต่เรื่องสุขภาพเนี่ยฟังดูแล้ว
จริง เรียนหมอเลยเหรอพี่ตั้มนี่เอาไว้ชาติหน้าก่อนนะชาตินี้เนี่ยน้องไม่มีสติปัญญาไปเรียนหรอกสมองช้าขนาดนี้เป็นหมอดูยังไม่ได้เลยเนี่ย
อืม โถเอ้ยนี่แต่วันนี้พี่ทราบว่าเดี๋ยววันนี้คุณหมอสุทธิพงษ์มาใช่ไหมอย่างนั้นวันนี้เนี่ยเราก็ถามเรื่องเนี่ยน้องพิเศษเนี่ยกับคุณหมอให้กระจ่างชัดกันเลยดีกว่า
ค่ะ ดีค่ะพี่แต่ก่อนที่คุณหมอจะมาเนี่ยนะคะเราไปชมสกู๊ปจากทางทีมงานกันก่อนดีกว่าค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
โรคเอ๋อหรือภาวะปัญญาอ่อน เกิดจากการที่ร่างกายขาดสารไอโอดีน ซึ่งเป็นสารสำคัญอย่างยิ่งต่อการสร้างฮอร์โมนของต่อมไทรอยด์หรือที่เรียกว่าไทรอยด์ฮอร์โมน ซึ่งไทรอยด์ฮอร์โมนนี้จะเข้าสู่กระแสเลือดทำหน้าที่ควบคุมอวัยวะต่างๆของร่างกายให้ดำเนินไปตามปกติ กระตุ้นให้เกิดการเจริญเติบโตทางร่างกายและพัฒนาการ โดยเฉพาะระบบสมองและประสาท ไทรอยด์ยังส่งผลต่อการสร้างโปรตีนของกล้ามเนื้อ เผาผลาญคาร์โบไฮเดรตและไขมัน หากร่างกายได้รับสารไอโอดีนไม่เพียงพอ จะทำให้การสร้างไทรอยด์ฮอร์โมนเกิดปัญหา ส่งผลต่อสติปัญญาของเด็กค่ะ